ไอ้คนสวย คุณยาย ในเมื่อพวกแกไม่รู้จักคุณคน ฉันก็ไม่ต้องแค่ความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนี้แล้ว การซื้อขายเสร็จสิ้นแล้ว อันนี้ก็ควรคืนให้แกแล้ว เจียงหมิงซาน แท้จริงแล้วทุกอย่างนี่คือเจ้าทำ ไม่เป็นไรแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันกับครอบครัวเจียงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกต่อไป สิ่งที่ฉันสัญญากับแกได้ทำไปแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับแกแล้ว พวกพี่ๆ เอาของมีค่ามา ทั้งหมดช่วยย้ายออกมา ไม่ได้ พวกแกหยุดเถอะ หยุดเถอะไม่ได้แล้ว วิทยุของฉัน ช่วยวางลงให้ฉันที ทีวีของฉัน อุ๊ยแม่ เงินสินสอดนี้ฉันจะให้พวกแก แต่พวกแกห้ามยุ่งกับบ้านนะอุ๊ย ใช่แล้ว ลืมบอกพวกแกไป ฉันกับจางเจี้ยนกัว ไม่แต่งงานแล้ว พวกแกก็เตรียมตัวเถอะ เก็บสินสอดเอาไว้ให้เรียบร้อยเถอะ แกกลับมาที่นี่ แกนี่มันไม่มีความผิดชอบเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าหวังว่าฉันจะให้แกแม้แต่สตางค์เดียว แกก็นั่งรอจนอดตายอยู่ที่ถนนเถอะ ตอนนี้ต้องแยกบ้านแล้ว แต่ไม่มีงานก็ไม่ได้ เสียงมาจากไหน หมิงซานหมิงซาน เอ๊ะตัวนี้ทำเสียงคนได้ อุ๊ยใช่ ตอนนี้คนเมืองเราใช้ตัวนี้กันหมด ส่งข้อมูลได้สะดวกมาก ในเมืองมีการแสดงที่ต่างจังหวัดในอีกสองวัน เธอจะเห็นทันที เรากลับมาก่อนเวลา อืมดี มีวิธีหาเงินแล้ว นี่ใครหรอ ที่นี่ของเรา เมื่อไหร่จะมีสาวสวยแบบนี้ออกมา ไม่รู้สิ ทำไมดูเหมือนเคยเห็นเธอมาก่อน นี่ใครหรอ สวยขนาดนี้ เหนื่อยจากการเดินทางไกลนัก หมิงซาน อะไร นี่คือเจียงหมิงซาน ทำไมเธอถึงผอมขนาดนี้ พี่ชายพี่สาวชิงซุย หลิงหลิง คุณคือใคร โจหลิง ขอให้สุภาพหน่อย นี่คือสะใภ้ในอนาคตของคุณ อะไร สะใภ้หมิงซานเรากลับไปก่อนนะ พี่ชายแล้วพี่สาวชิงซุยจะทำยังไงดี อุ้ยก่อนที่จะทะลุมิติเข้ามาในหนังสือ ไม่ได้บอกฉันเหรอ โจเว่ยจริงไม่เคย ไม่เคยมีความรักเหรอ ผู้หญิงที่โผล่มาแบบกระทันหันคนนี้ เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว พี่สาวชิงซุย อย่าโกรธนะ ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย ต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นที่ยั่วยวนพี่ชายฉันแน่ๆสะใภ้ในใจของฉัน มีแค่เธอคนเดียว สบายใจเถอะ ฉันจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้น เข้าบ้านเราโจอย่างแน่นอน ฉันมาช่วยเธอ ไม่ต้องหรอกนั่งอยู่เฉยๆก็พอ งานก็ให้เธอทำหมดแล้ว ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรในใจเลย อ้าวฉันจะต้องแต่งงานกับเธอแล้วนะ แน่นอนว่าต้องไม่ให้เธอประสบความเดือดร้อน นั่งเร็วๆ เธอทำเรื่องปลดประจำการเสร็จแล้วเหรอ อืม เออตอนที่ฉันกลับมาฟังว่ามีคนพูดว่า เธอทำธุรกิจได้ดีมากเลย ถ้าเธอวันไหนไม่อยากทำแล้ว อยากพักสักหน่อย เธอบอกฉันได้เลย เงินบำนาญที่ฉันได้ทุกเดือน คงพอสำหรับชีวิตของเราสองคน เธอเก็บไว้เถอะ ถึงฉันจะแต่งงานกับเธอแล้ว แต่ฉันก็ไม่สามารถใช้เงินของเธอได้หรอกนะ เออถ้าเธอคิดแบบนั้นก็ทำเถอะ ว้าวโจเว่ยจริงสุดยอดจริงๆ ถ้าฉันเป็นนางเอก ก็จะกระโดดไปหาทันที เธอกลับมาถึงก็มาที่นี่เลยหรือ พ่อแม่ของคุณอาจจะคิดว่าไง โอ้ไม่มีอะไร เดี๋ยวฉันจะล้างจานให้เสร็จ แล้วฉันจะกลับไป ช่วงเวลาที่ผ่านมา ฉันได้ฝากให้คนส่งข่าวให้พ่อแม่ ให้พูดคุยกับพวกเขาให้ดี เรื่องการแต่งงานของเราสองคน พรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปด้วย อ้าวเร็วขนาดนี้ พ่อแม่ของคุณอาจจะรู้สึกว่า อายย่า คุณอย่ากลัวเลย คุณเป็นคนดีอยู่แล้ว พวกเขาชอบคุณแน่นอน อะไรนะ พี่ชายของฉันจะจริงจังแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น สัปดาห์ที่แล้วโจเว่ยจิงส่งจดหมายมา เขาบอกว่าวันนี้จะพาเด็กผู้หญิงคนนั้นมา เอากลับมาให้ดู ไม่มีทาง หลิงหลิงอย่าทำเรื่องไร้สาระ พี่ชายของคุณก็ถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานแล้ว ถ้าพี่ชายของฉันแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น พี่สาวชิงซุยคงรับไม่ได้แน่ ต้องไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แบบนั้นก็ไม่สามารถแต่งงานกับของที่ผ่านการใช้งานแล้วได้ หลิงหลิง คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ฉันได้สอบถามมาแล้ว ผู้หญิงที่ชื่อเจียงหมิงซานเคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์ไม่ดีนัก ไม่ได้แต่งงานกัน ถูกไล่ออกจากที่นั่น ตอนนี้ไปเกี่ยวข้องกับพี่ชายฉันแล้ว อะไรนะ พ่อแม่ นี่คือหมิงซาน เคยพูดถึงในจดหมายก่อนหน้านี้ ลุงป้า นี่คือสิ่งที่นำมาฝากพวกคุณ เอากลับไปเถอะ ฉันไม่กล้ารับของจากคุณหรอก พ่อคุณกำลังทำอะไรอยู่ เว่ยจริงคุณก็เหมือนกัน ทำไมไม่บอกเรา คุณแต่งงานกับผู้หญิงที่แต่งงานครั้งที่สอง ใครพูดแบบนั้น ดูเหมือนว่าสะใภ้คนนี้ มีความเห็นกับฉันไม่น้อยเลยนะ ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริง เว่ยจริง ตระกูลโจของเรามักมีครอบครัวที่มีวินัย ก็ไม่ใส่ใจ คุณแต่งงานกับภรรยาที่จนหรือมั่งคั่ง ความต้องการเพียงอย่างเดียว คือการขอให้เธอประพฤติตนเหมาะสม งานแต่งงานของพวกคุณสองคน ฉันไม่เห็นด้วย ลุง ฉันเคยจัดงานแต่งงานกับจางเจี้ยนกัวจริงๆ แต่เราไม่ได้จดทะเบียน และก็ไม่ได้แต่งงานกัน ก็เพราะจางเจี้ยนกัวนั่นแหละ พอเธอไม่ต้องอธิบาย รีบกลับไปเถอะ พ่อหมิงซานเป็นคนแบบไหน ฉันรู้ดีที่สุด ตอนนั้น คือจางเจี้ยนกัวที่ไปกับหญิงไม่ก่อน เกี่ยวข้องกันอยู่ เรื่องนี้ไม่สามารถโทษเจียงหมิงซานได้นะ เธอ โจวเว่ยจิง เธออย่าโกรธพ่อเลยนะ ไม่ว่าจะยังไง ชื่อเสียงของคนนี้ในสังคม แม่ข้าอย่าพูดอีกเลย ไม่ว่าพวกคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ ฉันจะแต่งงานกับเจียงหมิงซานอยู่ดี โจวเว่ยจิง เลี้ยงและดูแลเธอมาหลายปี เธอทำแบบนี้เพราะต้องการให้เราหัวใจวายใช่ไหม ถ้าเธอยืนยันจะแต่งงานกับเธอ งั้นฉันจะฆ่าตายซะ พ่ออย่าโกรธนะ พี่เขาก็แค่ถูกผู้หญิงคนนี้ หลอกลวงชั่วคราว เธอว่ามาเลย ฉันบอกพวกคุณแล้วนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเจียงหมิงซาน พวกคุณคงไม่เจอฉันตั้งนานแล้ว ปล่อยฉัน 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 ให้ฉันอยู่เฉยๆ นานแล้วที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ คงต้องขายในราคาที่ดี เธอกล้ากัดฉันเหรอ ฉันต้องจัดการเธอให้เรียบร้อย ใครก็ได้ช่วยมาที่นี่หน่อย ผู้ลักพาตัวเด็กมาแล้ว โอ้ย วิ่ง เธอเป็นเด็กตัวเล็กนั่นใช่ไหม เธอเป็นเด็กตัวเล็กนั่นใช่ไหม อืม ที่แท้โจวเว่ยจิงและเจียงหมิงซาน ยังมีเรื่องราวแบบนี้อีก ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เคยพูดถึงเลยนะ พ่อแม่ ชีวิตนี้ ฉันจะจะแต่งงานกับหมิงซานคนเดียว นี่ นั้นจะเป็นอย่างไร พี่คุณเป็นทหารที่ปลดประจำการ ฉันทำงานในกลุ่มศิลปะการแสดง ครอบครัวโจของเรา ไม่ว่าจะอย่างไรจะไม่แต่งงาน กับผู้หญิงที่มีความเสื่อมเสียทางศีลธรรมแบบนี้ โจหลิง โจหลิงพูดประโยคนี้ ตัวเองยังไม่สามารถดูแลคู่มั่นได้เลย ยังต้องแทรกเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพี่ชาย ตั้งแต่แรกก็โง่แล้ว ถ้าไม่ ข้างหลังจะถูกคู่มั่น หลอกให้ครอบครัวโจหลั่งน้ำตาได้อย่างไร หมายความว่าอะไร หรือว่าโจจะ ฉันจำได้ว่าในทีเซอร์ พ่อแม่ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันที่ไม่เห็นชัด เป้าหมายของซุนต้าจื้อ รู้ว่ามีปัญหาในโรงงาน มิฉะนั้นพ่อแม่ก็จะไม่ถูกบีบให้ฆ่าตัวตาย พ่อแม่ ก็เป็นแบบนี้แหละ ทั้งหมดเป็นความผิดของโจหลิงคนนั้น แฟนหนุ่มสวยๆ และนั่นคือหลังจากที่ครอบครัวโจล่มสลาย นางเอกถึงจะได้เชื่อมโยงกับพระเอก เสร็จแล้ว อย่าทะเลาะกันอีก ครอบครัวโจเราไม่มีสะใภ้แบบนี้ โจเว่ยจริง ถ้าคุณจริงจังที่จะแต่งงานกับเธอ ก็ออกไปจากตระกูลโจซะ ดีเราไปกันเถอะ ลูกที่ไม่รู้สำนึก เว่ยจริง อะไรนะ พวกคุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉัน แต่มีคำพูดหนึ่งที่ฉันต้องบอก โจหลิง เจ้าสาวของคุณ ไม่ใช่คนดีอะไร เขาเข้าหาคุณ เพียงแค่เพื่อให้ทั้งตระกูลโจช่วยเขา ตัดสัมพันธ์กับเขาให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นทั้งตระกูลโจ ก็จะถูกเขาทำให้เดือดร้อน ฉันกับต้าจื้ออยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว เขาเพิ่งจะตั้งโรงงานได้สำเร็จ จะให้คุณไปดิสเครดิตเขาได้ยังไง ฉันเห็นว่า คุณแค่เห็นว่าฉันขัดขวางคุณกับพี่ชาย ดังนั้นคุณไม่เห็นด้วยที่จะให้ฉันดีใช่ไหม ไปออกไปจากที่นี่ซะ เราไปกันเถอะ ขอโทษนะหมิงซาน วันนี้ โจเว่ยจริง สิ่งที่ฉันพูด คุณหมายถึงว่าสุภาพบุรุษของหลิงหลิง เกี่ยวกับเขา อาจจะพูดกับเขายังไงดี คงจะบอกไม่ได้ ว่าฉันได้ยินเสียงเหล่านั้นใช่ไหม หมิงซาน ฉันคือคนที่ครั้งก่อน ช่วยชาวบ้านขายของ ได้ยินพวกเขาพูด คนชื่อซุนต้าจื้อ ดูเหมือนกำลังทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นฉันจึงรู้สึกกังวล ข้ออ้างแบบนี้ โจเว่ยจริงจะเชื่อแบบนั้นได้อย่างไร ดิฉันจะไปตรวจสอบดู เธอเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดไหม เธอไม่กลัวว่าฉันจะเป็นเหมือนที่โจหลิงพูดหรือ ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น แค่เธอบอกฉันก็เชื่อ แค่โรงงานของซุนต้าจื้ออยู่ในเมือง ถ้าฉันไปตรวจสอบ ก็ต้องใช้เวลาสักพัก เรา ไม่มีอะไร ฉันรอเธอกลับมา เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงรีบเรียกฉันกลับ ฉันกำลังรีบ เธอไม่ใช่พูดว่าจะรอให้ฉันกลับบ้านเหรอ ก็จะมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานใช่ไหม อาโจหลิง ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันบอกเธอนะ ถ้าเธอยังไม่กลับมาอีก งานแต่งของเราทั้งคู่ก็จะพังหมด อะไรนะ โจหลิงเธอหมายความว่าอะไร พี่ชายฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องการแต่งงานกับผู้หญิงที่แต่งงานครั้งที่สอง ก็เป็นคนที่ชื่อเจียงหมิงซานนั่นแหละ พวกเราไม่เห็นด้วยกัน เธอกลับพูดถึงเธอ พูดว่าอะไร ต้าจื้อ เธอบอกว่าเธอกับฉันอยู่ด้วยกัน เพื่อช่วยครอบครัวเรา ทำไม หรือว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมด จะเป็นไปได้ยังไงหลิงหลิง เธอชัดเจนว่า ไม่อยากให้เราทั้งคู่สบาย ฉันรู้แล้ว เธอแน่ใจว่าดูไม่ได้ว่าฉันจะแต่งงานอย่างดี ต้าจื้อ คนแบบนี้ในอนาคต ถ้าเธอเป็นพี่สะใภ้ฉันจะทำยังไง สิ่งที่โรงงานฉันทำ ทำอย่างลับๆอย่างนั้น เจียงหมิงซานคนนี้รู้ได้ยังไง ไม่ได้ ต้องไม่ให้เธอทำแผนฉันป่วน หลิงหลิงอย่าโกรธนะ เธอไม่ใช่ไม่อยากให้เธอเป็นพี่สะใภ้หรอกเหรอ ฉันช่วยเธอนะ ฉันจะให้เธออยู่ในหมู่บ้านนี้ ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เลย ดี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  ทุกคนอย่าเพิ่งรีบนะ ทีละคน หมิงซานข้าวโพดที่บ้านฉัน อาอี้ซุนอย่าเพิ่งรีบนะ ฉันได้ติดต่อไปแล้ว วันนี้พ่อคนนั้นจะมาขนของ ดีขอบคุณ แล้วฉันด้วยฉันด้วย ฉันเป็นนางเอกของหนังสือนี้จริงๆ เจียงหมิงซานคนนี้มีสิทธิ์อะไรที่จะชนะฉัน พี่สาวชิงซุย เธอมาทำอะไรที่นี่ หลิงหลิง ฉันรู้ เธอก็กังวลเหมือนกัน พี่ชายฉันโดนผู้หญิงคนนั้นหลอก สบายใจเถอะ ครั้งนี้เราจะทำให้ทุกคนเห็นหน้าที่แท้จริงของเธอ มาทางนี้ให้หลบหน่อย นาย แล้วคนนี้ล่ะ เขาคือคู่หมั้นของฉันซุนต้าจื้อ วันนี้ฉันจะให้เธอดูให้ชัดเจน ผู้ชายของฉัน ไม่ใช่ว่าเธอจะมายุ่งได้ง่ายๆ ไม่ใช่คนที่เธอจะเอามาก่อได้ แท้จริงแล้วก็คือคนนี้ มองสีหน้า เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นยาก มองอะไรนักหนา ก็คือเธอนี่แหละที่อยู่กับหลิงหลิง ใส่ร้ายฉัน แกยังกล้ามองฉันอีกเหรอ แกบ้าอะไรเนี่ย ฉันบ้าแล้ว เจียงหมิงซาน เธออยู่ในหมู่บ้าน ทำธุรกิจใหญ่อยู่ ฉันทำเพื่อประเทศนะ ตัดสินคนเหมือนเธอนี่แหละ เธอบอกว่าฉันทำธุรกิจหรือ เธอมีหลักฐานอะไร ยังกล้าพูดแก้ตัวอีก ทุกคนมองให้ดี เจียงหมิงซานเอาเงินของพวกเธอ แล้วยังไปหาคนขายของในอำเภออีก นี่มันไม่ใช่ การเอาเปรียบแรงงานของพวกเธอเหรอ เอาเปรียบตัวเองหรือ เจียงหมิงซาน ฉันเขียนจดหมายแจ้งความแล้ว คนแบบเธอ ควรจะถูกจับไปปรับปรุงตัว บรรยากาศในหมู่บ้าน ถูกแกทำลายหมดสิ้นแล้ว เจียงหมิงซานทำไมเธอไม่พูดเลย ด้านบ้านเราสุนต้าชื่ออยู่ในเมือง แต่มีโรงงานหลายแห่ง แกนับว่าไปทำให้คนอื่นเป็นศัตรูแล้วนะ ยังฝันว่าจะมาแต่งงานกับพี่ชายของฉันอีก ช่วงครึ่งชีวิตที่เหลือ อยู่ในคุกให้ดีๆเลย ตอนนี้ดีแล้ว รอให้เจียงหมิงซานหายไป ฉันจะเข้าหาโจวเว่ยจริง ก็ยังไม่ใช่เรื่องยาก อ้าวนี่มันเรื่องอะไรกันอีก หมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านสุนต้าจื้อ นี่คือการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพวกเรา เข้าใกล้ตนหน่อย คนประเภทที่มีศีลธรรมเสื่อมโทรมอย่างเธอ ก็ควรจะถูกไล่ออกไป เพื่อไม่ให้เราต้องเดือดร้อน โจหลิง เธอแน่ใจนะว่าจะไล่ฉันออกไป เจียงหมิงซาน ฉันเคยคิดว่า ถ้าเธอซินซีลีสำนึกผิด ฉันจะให้ทางข้างบนจัดการกับเธอเบาๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่า เธอไม่มีความตระหนักเลยว่า เธอได้ทำผิดพลาดใหญ่หลวงแค่ไหน หมู่บ้าน ในเมื่อท่านอยู่ที่นี่ ฉันอยากจะถามท่าน ฉันกำลังทำทุนนิยมอยู่หรือเปล่า เจียงหมิงซาน จะพูดว่าอะไรเกี่ยวกับทุนนิยมกันล่ะ ตอนนี้หมิงซาน แต่เป็นผู้มีพระคุณใหญ่ของหมู่บ้านเรา อะไรนะ ผู้มีพระคุณใหญ่ หมิงซานไหนล่ะ คราวนี้เธอถือว่าเป็นเทพจริงๆแล้วนะ ตอนนี้ประเทศของเรากำลังพัฒนาองค์กรการจัดจำหน่ายอย่างจริงจัง ข่าวสารข้างบนนี้ได้ส่งต่อมาถึงฉันแล้ว นี่คือความสำเร็จของประเทศทั้งหมด ฉันก็แค่ใช้โทรศัพท์นี้ ติดต่อกับข้างนอก ทำให้พวกเราได้กินข้าวร้อนๆสักคำ เดี๋ยวก่อนพวกคุณพูดว่าอะไรนะ ผู้มีพระคุณอะไรล่ะ เป็นไปไม่ได้ พวกคุณสองคนไม่มีเจตนาดีเลย นี่คือการขัดขวางเส้นทางชีวิตของเรา ใช่เลย หมิงซานก็แค่เก็บค่าบริการโทรศัพท์หน่อย ทำไมถึงกลายเป็นทุนนิยมไปได้ล่ะ ถ้าไม่มีเธอ ข้าวโพดที่บ้านเราคงเน่าอยู่ในดินแล้ว ออกไปจากที่นี่เถอะพวกคุณ ทำอะไร เลิกเถอะให้ทุกคนกลับไปได้แล้ว พวกคุณทำอะไรอยู่ เมื่อเจียงหมิงซานเริ่มทำธุรกิจโทรศัพท์นี้ ก็มีผลต่อเศรษฐกิจในหมู่บ้านด้วย เศรษฐกิจดีขึ้นหมด อืมนี่มีประโยชน์อะไรล่ะ องค์กรการจัดจำหน่ายจะเริ่มรุ่งเรืองในเร็วๆนี้ ตามที่ดูจากตัวอย่าง หมู่บ้านนี้จะถูกตัดออกในไม่ช้า จะถูกกำจัดไป ตอนนั้นหมู่บ้านทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้น ผู้ใหญ่บ้าน เจียงหมิงซานทำไมเธอมาที่นี่ ฉันมีบางอย่างที่อยากคุยกับคุณ เรื่องนี้นะ เกี่ยวกับอนาคตของหมู่บ้านเรา อนาคต สหกรณ์การค้า ผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้วันนี้ก็จบแล้ว ธุรกิจการโทรศัพท์นี้ จากนี้ไปฉันจะไม่ทำแล้ว อ่ะ เจียงหมิงซานอย่าเลยนะ ฉันไม่ได้กลัวที่จะถูกใส่ร้าย แค่ตอนนี้สหกรณ์การค้าก็กำลังเติบโต ฉันก็ไม่ต้องส่งต่อไปมาอีก แบบนี้แต่ละชุมชนก็สามารถติดต่อกันได้แล้ว งั้นฉันก็เข้าใจแล้ว แต่เจียงหมิงซาน ครั้งนี้ฉันจริงๆขอบคุณเธอมาก หมู่บ้านเราห่างไกลขนาดนี้ ก็ไม่น่าจะได้รับข่าวนี้เร็วขนาดนี้ อาหมู่บ้านเราคือครอบครัวเดียวกัน ถ้าต่อไปต้องการให้ฉันช่วย คุณเรียกมาเถอะ ดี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  ชิบหาย โจหลิงไม่ยอมดึงเจียงหมิงซานลงไป ลงไปในเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนี้ทำไมมันยากขนาดนี้ ตอนนี้กลับดี แต่เดิมลูกค้าต้องเป็นของฉัน กลับถูกเจียงหมิงซานทำก่อนซะได้ แต่ผู้หญิงคนนี้จะไปรู้มาก่อนทำไม เรื่องของสหกรณ์ในอนาคต หรือว่า เจียงหมิงซานคนนี้ ไม่แน่ว่าอาจจะตั้งใจชวนเราไป ตอนนี้ก็ดีแล้ว เธอกลายเป็นผู้มีพระคุณใหญ่ เราเหมือนหนูที่วิ่งข้ามถนน ถูกไล่ออกมา เธอก็เหมือนกัน รู้จักคนมากมายขนาดนี้ ยังไม่ทำความเข้าใจให้ชัดเจน ฉันก็มิได้รู้เรื่องอะไรนี่นา เธออย่าเพิ่งโกรธเลย เรายังมีเวลาอีกมาก ยังกลัวว่าจะช่วยผู้หญิงชนบทไม่ได้ อะไรนะดาจือมาแล้ว หลิงหลิงเด็กนี่ก็จริงๆ ไม่บอกฉันกับพ่อเธอล่วงหน้าเลยสักนิด ลุงป้านาอา เป็นฉันที่ลืมมาเยี่ยม ไม่โทษหลิงหลิง ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร เฮดาจือ ช่วงนี้ธุรกิจที่โรงงานเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าดีอยู่ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ครั้งนี้ที่กลับมานะ ก็คิดว่าธุรกิจกำลังไปในทิศทางที่ดี พอดีเรื่องแต่งงานของฉันกับหลิงหลิง ดีมาก หลิงหลิงเด็กนี่ ก็ควรจะแต่งงานได้แล้ว เพื่อไม่ให้รบกวนที่บ้าน แม่ ต้าจื้อ แล้วคุณกับหลิงหลิงล่ะ รักกันทั้งสองฝ่าย แต่ลุงยังต้องบอกคุณ หลิงหลิงนี่นะ เป็นแก้วตาดวงใจของเราสองคน ดังนั้นถ้าคุณจะแต่งงานกับเธอ ลุงครับผมเข้าใจความหมายของท่านแล้ว ท่านสบายใจได้ ผมรับรองว่าจะไม่ทำให้หลิงหลิงขาดตกบกพร่อง โรงงานย้อมผ้าที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้ธุรกิจไปได้ดี ถือว่าเป็นสินสอดของผมก็แล้วกัน อีกไม่กี่วันจะโอนให้เธอ รายได้ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นของเธอ ดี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 หลิงหลิงนี่จะแต่งงานกับคุณได้หรอ เป็นโชคดีของเธอ พ่อ ดูเด็กคนนี้สิ ผ่านไปนานขนาดนี้แล้ว เว่ยจิงยังไม่กลับมาอีกเหรอ คงไม่เกิดเรื่องอะไรใช่ไหม อ่ะไม่ดีแล้ว ซุนต้าจื้อเอาโรงงานนั้น เป็นสินสอดส่งให้โจหลิงแล้ว แค่เซ็นสัญญานี้ เรื่องสกปรกของโรงงานนั้น ทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของโจหลิงและครอบครัวโจ อะไรนะ